วันนี้จะมาแชร์ถึง สาม สาเหตุว่าทำไมเราถึงไม่ควรที่จะลดราคาให้ลูกค้านะคะ ใครที่ต้องเจอว่าเราจะต้องลดราคาให้ลูกค้าเสมอ หรือว่าใครที่มีลูกทีมที่อยากที่จะปรับทัศนคติปรับ mindset นะคะ โดยที่ให้ลูกทีมเนี่ยไม่จำเป็นต้องลดราคาให้ลูกค้าเสมอไป ถ้าเข้าใจถึง สาม สาเหตุนี้แล้วเราจะรู้เลยว่าเราต้องมีความระมัดระวังมากๆในการที่จะให้ส่วนลดกับลูกค้าในแต่ละครั้งนะคะ สาเหตุที่หนึ่งนะคะ มันเป็นการลดคุณค่าของแบรนด์ของเรา เราจะต้องเข้าใจตรงนี้ว่าเราไม่ลดราคาให้ลูกค้า เพราะว่าเราไม่อยากที่จะทำให้มันเป็นการเสียภาพลักษณ์ เป็นการเสียมูลค่าของแบรนด์นั่นเองนะคะ สาเหตุที่สองที่ทำไม เราถึงไม่ควรที่จะลดราคาให้ลูกค้า ก็เพราะว่าลูกค้าเนี่ยอาจจะเกิดความเข้าใจผิด แล้วสร้างเงื่อนไขอันนึงขึ้นมาว่าเราสามารถที่จะลดราคาให้เขาได้เสมอ เพราะว่าครั้งที่แล้วเราลดให้เขาแล้ว เพราะฉะนั้นครั้งต่อไป ครั้งต่อไป และครั้งต่อๆไป เขาก็จะขอเสมอว่า คราวที่แล้วลดให้พี่แล้วนี่ทำไมคราวนี้ลดไม่ได้ มันเป็นการสร้างเงื่อนไขผิดๆให้ลูกค้านะคะ เพราะฉะนั้นสาเหตุที่สองที่เราไม่ควรที่จะลดราคาให้ลูกค้า เนื่องจากว่ามันจะเป็นการสร้างนิสัยหรือว่าสร้างเงื่อนไขหรือสร้างความเข้าใจผิดให้กับลูกค้าได้ว่าเราจะลดราคาให้เขาเสมอ และเมื่อไหร่ก็ตามที่เราลดราคาให้เขาไม่ได้ มันก็จะเกิดความผิดหวังแล้วก็ลูกค้าอาจจะเปลี่ยนไปซื้อเจ้าอื่นเลยก็ได้นะคะ สาเหตุที่สามลูกค้าบางเจ้าเนี่ยเขาต้องการที่ให้เราเสนอราคาที่เป็นราคาที่ดีที่สุด เป็นลักษณะของการ bidding เลยในองค์กรใหญ่ๆนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราไปลดราคาให้เขาแบบไม่ระมัดระวังเนี่ยเขากลับมองว่าเราเนี่ยไม่จริงใจเหมือนเป็นการบวกราคาเอาไว้เผื่อแต่แรก แล้วเขากลับมองว่าเขาเชื่อใจเราไม่ได้ เพราะว่าเราเนี่ยดูเหมือนที่จะ mark up เผื่อไว้ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นสาเหตุที่สามที่เราต้องระมัดระวังแล้วก็ไม่ควรที่จะลดราคาให้ลูกค้า เนื่องจากว่ามันอาจจะไปกระทบต่อความเชื่อใจของลูกค้าได้เลยนะคะ ไม่น่าเชื่อว่าการลดราคาที่เรามองว่ามันเป็นการที่จะช่วยให้เราปิดการขายได้เนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นเพียงแค่สิ่งหนึ่งที่เราอ่ะคิดเองว่าเออมันจะทำให้เราได้ยอดขายได้ง่ายๆ แต่จริงๆแล้วมันมีผลกระทบมากมายที่ตามมาเหล่านี้นะคะ เพราะฉะนั้นก่อนที่จะลดราคาอะไรก็แล้วแต่ให้นึกถึงสามสาเหตุนี้ไว้เลยว่ามันจะมีผลเรื่องของการลดคุณค่าของแบรนด์ของเรานะ มันจะมีผลต่อการที่ลูกค้าเข้าใจผิดแล้วก็มีการสร้างเงื่อนไขว่าทุกๆครั้งเขาจะขอลดราคาเราได้ จนเราไม่เหลือกำไรเลย <laughs> และข้อที่สามมันเป็นการสร้างความไม่เชื่อใจกับลูกค้าได้ว่าเราเนี่ย mark up เผื่อไว้ตลอดเวลาว่ามันดูไม่จริงใจแล้วก็ลูกค้าอาจจะเปลี่ยนเจ้าเนื่องจากไม่ไว้ใจเราเลยก็ได้นะคะ แล้วเดี๋ยวคราวหน้าจะมาแชร์เทคนิคให้ฟังว่าถ้าเราไม่ลดราคาให้ลูกค้าเนี่ยเราสามารถที่จะทำอะไรได้บ้างแล้วก็ไม่มีผลกระทบต่อภาพลักษณ์ความเชื่อใจติดตามกัน อี พี หน้านะคะ มีทั้งหมด หก วิธีด้วยกันแล้วเดี๋ยวจะมาแชร์ให้ฟังกันค่ะ